เนี่ย สวัสดีเด้อพี่น้อง มากินนมจีนนำกัน นมยินนมจีนตีนไก่ อืม เฮ็ดเอง แซ่บ อร่อย อืม นี่เฮ็ดนมจีนกิน มีปลาแบนมาแล้ว อืม รอหมู่มาเขาบ่มา หิวแล้ว น้ำยาปลา จะใส่ตีนไก่ อืม เดี๋ยวสิไปบ้านลูกชาย ของทุกสิ่งทุกอย่างต้องเฮ็ดเอง อืม มันบ่มีหม้องซื้อ อืม กินจั่งซี้ก็แซ่บล่ะ มาเด้อบ้านหัวฝาย น้ำยาปลา ใส่ตีนไก่ มื้อนี้สิไปเอาผ้าไปส่งลูกพร้อม ซอยไป อืม จ้ะ กินส่ำนี้ก็อร่อยแล้ว เนี่ยมื้อนี้สิกินขาไก่ ตอนอยู่ฟาร์มบ้านบึง ว้ายเบื่อหลาย <laughs> มาอยู่เดนมาร์ก ดันก็บ่มักดอก ปีหนึ่งกินเที่ยหนึ่ง อืม มันได้แทะ กระดูก อืม ตอนอยู่สี่ปีว้าย อยู่สิบเอ็ดปี <laughs> บ่กินเลยตีนไก่ คนจีนเขามักต้ม แล้วเขาก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม อืม มันดันมาอยู่ต่างประเทศดันกิน ตีนไก่ อืม เรามีถั่วแขกด้วย เด็ดใส่เลย มากินน้ำกินน้ำกัน โอ้ตายไปก็เอาไปบ่ได้พี่น้อง เห็นคนรอบข้างตายหลายก็เศร้าเนี่ย เศร้าหลายจ้ะ ตอนนี้โรงงานเขาก็บ่เออเขาก็มีคนทำเฮ็ดตกงานหลาย มันก็เลยบ่มีช่องว่างสำหรับแม่ใหญ่สา อืม คนอยากเฮ็ดงานหลาย เขาก็บ่เอาเราเพราะว่าเราหนึ่งเฒ่าแล้วสองเราบ่ได้ประจำ เราไปแค่ว่า เอ่อ อิหยังนะ อืม ตอนรอบบ่าย ตอนเช้าเราบ่ไปเราตื่นบ่ไหว อืม เนี่ย กินส่ำนี้ก็แซ่บเด้พี่น้อง อือฮึ อืม มีผักกาดหัวน้อยๆเนี่ย อือฮึ เขาเรียกสปีละโขนเขาก็มาปอกใส่ค่ะ อืม เฮ็ดคนเดียวกินคนเดียว เก็บคนเดียว อยู่กับธรรมะธัมโม อืม บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าหยังบ่รู้บ้านเฮาบ่ค่อยมีว่ะ ฝรั่งมันจะมีผักกาดหัวน้อยนะ ทางนี้เขาเรียกสปีละโขน อืม โกยโขนนี่เหรอ อืม อืม ใส่ผักหลายๆ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ <laughs> เวลาไปย่างอยู่กรุงเทพเขาขายผักฟรี โอ้เฮ็ดได้งาม จานละสี่สิบสามสิบบาทสามสิบห้าบาทนี่ อืม กินไปเลยผัก อืม เดี๋ยวมื้อนี้สิไปบ้านลูกชายอีกแล้ว เอาผ้าไปส่งเขา มีสตรอเบอรี่นำเลยเนี่ย อยากกินหยังไปหาซื้อมาไว้กินเลย กินคนเดียว เว้าคนเดียว นี่แหละอาหารมื้อเที่ยง คือนมจีน ว่าสิเฮ็ดไปให้คนอื่นเขากิน ย้านเขาตีว่าเจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บ คือเลยบ่เฮ็ดบ่เอาไปให้ไผดีกว่า ถ้าผู้ใดมาอยากมากินนะกินนำเด้ออืม เฮ็ดพอกินได้บ่แม่นแม่ค้า อืม มันก็เลยนั่นแหละ ก็เลยบอกว่า งานอดิเรกคือปอกมะม่วงไว้ด้วย อือฮึ สตรอเบอรี่ อือฮึ ยอแบะ อือฮึ มาเด้อ น้องเหนือมากินกับย่า ตีนไก่นี่ เรื่องของเรื่องกินแล้วมันต้องแคะอืม ความสุขที่เราหาเราได้ตัวเอง มันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง อาหารเที่ยง อาหารเย็นจะเป็นสปาเกตตี้ นี่คือซอส อืม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ หวังว่า หวังว่ามีคนติดตามแม่ใหญ่สาเด้อเด้ออือหือบ้านหนูฝาย <laughs> อย่าลืมเด้อ อย่าลืมแม่ใหญ่สา สวัสดีจ้า